เรามาแกะของเล่นกันนะครับ
ไปรักกันทำไม
ของเล่นใหม่ จาก
ขอกลับไปได้ไหม
JB
บันทึกหน้าสุดท้ายเรื่องราว
AVerMedia GC 575 Bubble Bubble แล้วก็ Bubble แล้วก็ Web GC Light Gamer 4K 2.1 ก็มีอะไรอ่ะ เตือนภัยอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่ JB ระวังนะครับ อันตรายมากนะครับ อย่าไปหลงเชื่อนะ <coughs> ก็ราคานะครับ ณ วันนี้นะ ราคาณวันนี้ 11543 JB อ่ะ เก็บไปก่อน ไปนี้ ที่เหลือก็มีกล่อง แค่นี้เก็บ มีป้ายเตือนเก็บไปก่อน เอ้ย ไม่เก็บเดี๋ยว เก็บแบบ นี้ไว้อย่างนี้ แล้วก็ไม่ได้แกะนะ ซีนเป็นของใหม่มือหนึ่ง ก็รออะไรครับ ก็คือเจียนเลย แกะกันเลย เจียน จึ๊ก เจียนจึ๊ก อ่ะ โอ้โห มันไม่ได้ มันต้องแกะทุกด้านว่ะ มันเลื่อนไม่ลง จึ๊บ ชึบ อ่ะ หลังจากการที่เราเสาะแซะทั้งสองด้านแล้วก็ อึ๊บออกมา ก็จะเป็นอย่างนี้ แถม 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 เจอการใช้งานก่อน เขาบอกว่าการใช้งานนะ ต่อการ์ดอินจากคอม เครื่องยิง stream ไปสู่จอคอมที่จะเล่น เอาการ์ดใส่เข้าไปใน PCI X4 Gen 3 เอ้ย ไม่ใช่ Gen 3 X4 พูดผิด ประมาณเนี้ย นี่ Live Stream Broadcast ก็สวยมาก มีคนเคยบอกว่ามันเหนียวแน่นมากตอนดึงอันนี้ออก จริงหรือไม่ โอ้โห จริงเว้ย โอ้โห นี่จะให้ใช้ไหมเนี่ย จริงด้วย โอ้โห ที่เขาบอกกันว่าแกะยาก เฮ้ย มันใช่เหรอวะ แน่นขนาดนี้เลยวะ ต้องมีวิธีแกะที่อื่นสิ ว่าไม่ใช่ละ แน่นขนาดเนี้ย เฮ้ย อ่ะ นี่เขาบอกว่าต้องใช้สายของเขานะ สายที่โคตรแรงเนี่ย อุลต้าเนี่ย Ultra high speed กี่เมตรนี่3 เมตรป่ะเนี่ย ความแรงไหนดูดิ เอ้ย ไม่ใช่ความแรงความยาวพูดผิด เทค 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 ผิด มาดูกันนะว่าดีแค่ไหน สาย เนื้อค่อนข้างดีมากเลยนะ ดูใหญ่ด้วย นี่ ก็ราวๆเมตรครึ่งอะไม่ถึง3เมตร เมตรครึ่งได้ ส่วนตัวการ์ดนี่มีอะไรเนี่ย Love your new product อะไรวะ นี่อะไร ให้เราไป สมัครในนี้เหรอ สมัครในเว็บนี้มั้ง ไม่รู้ น่าจะใช่ ก็มีหนังสือ ก็เดี๋ยวเราก็เก็บทุกอย่างไว้ในกล่องนี้นะ เก็บทุกอย่างไว้ในกล่องนี้ แต่เอาใบนี้ออกมาก่อน เดี๋ยว ให้จีบีไม่รู้ดูให้ดิ แล้วก็นี่ก็ใบอย่างนี้ นี่ตบเข้าไปโป๊ะ นี่ตบปั๊บ เป๊ะ ชึบ เก็บ อุ๊ย เตือนภัย เตือนภัยใส่เข้าไปก่อน ปั๊บ ระวังนะครับ มีการแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ JB นะ อันตรายมากเลยนะครับ ของแต่ละชิ้นก็มูลค่าไม่ใช่ถูกๆนะ อ้าว แล้วผมลืมเอาซองใส่กลับไป ลืมเอาซองใส่เข้าไป ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปใส่ใหม่เอง นี่ ยังไม่ได้แกะพลาสติก ความงามความสวย ดูสิครับ แกะเลย แฟบ AVerMedia ไม่ต้องบอกเลยนะว่าใหม่ขนาดไหน เดี๋ยวนะ serial number อยู่ไหนวะเนี่ย นี่เหรอ โอ้โห ตัวโคตรเล็ก หรือมันอยู่ข้างในวะ serial number ก็ไม่รู้ได้นะครับ อาจจะอยู่ข้างใน อันนี้ก็แกะได้นะ แต่นี่ยังไม่แกะเพราะว่า มันยังดูดีอยู่ อ่ะ ดูเล็กชัดๆที่ตัวเล็กๆนะ เล็กมากเลย เล็กกระจิ๋ว โอเค เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปค่อยไปลองใช้กัน โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมมากครับ
กลับไปรักยังทันไหม ขอกลับไปแก้ไข บันทึกหน้าสุดท้ายเรื่องราวของเรา